สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคม เท้าความในครั้งก่อนเราพูดคุยในเรื่องของโครงสร้างทางสังคม และเราก็ไปพูดถึงสถาบันทางสังคมที่สำคัญ มาในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงการ จัดระเบียบทางสังคม อย่างในภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีการจัดระเบียบทางสังคมเกิดขึ้น นักเรียนพอจะนึกออกไหมครับว่าในภาพนี้มีการจัดระเบียบทางสังคมอะไรบ้าง อย่างในภาพนี้ไม่ว่าจะเป็นการสวมหมวกกันน็อก การจอดยานพาหนะในเส้นจราจรที่กำหนดไว้ นะครับ หรือแม้กระทั่งการหยุดรอสัญญาณไฟตามที่สัญญาณจราจรกำหนดไว้เช่นเดียวกัน การจัดระเบียบสังคมนั้นถ้าจะถามนักเรียน ว่ามีความสำคัญมากน้อยเพียงไร หรือ มีความจำเป็นไหมที่จะต้องการจัดระเบียบสังคม แล้วถ้าไม่มีการจัดระเบียบสังคม อะไรจะเกิดขึ้น ก็กลับไปคิด แล้วก็ช่วยกัน ขบคิดในเรื่องของปัญหาการจัดระเบียบทางสังคม นะครับทีนี้เราจะมาพูดถึง ความหมาย ของการจัดระเบียบทางสังคมเขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึงกระบวนการทางสังคม กระบวนการทางสังคมหมายถึงอะไรครับหมายถึงรูปแบบแนวคิดวิธีการแบบแผน หรือ การร่วมมือกันของสมาชิกในสังคมนั้นๆ ที่จัดขึ้น นี่คือกระบวนการทางสังคม จัดขึ้นเพื่ออะไรจัดขึ้นเพื่อควบคุมสมาชิก ในสังคม ภายใต้แบบแผนกฎระเบียบแนวความคิดเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือกฎหมายนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม นั่นเอง ทีนี้สาเหตุที่ต้องจัดระเบียบสังคมทำไมต้องมีการจัดระเบียบสังคมคนตั้งแต่2คนขึ้นไปมารวมกันในครั้งก่อนเราพูดแล้วว่า เรียกว่าสังคม เมื่อคนมาอยู่รวมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์การพูดคุยการไปมาหาสู่สิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเขาเรียกว่าปัญหาทางสังคม ดังนั้นเมื่อปัญหาทางสังคมมันเกิดขึ้น การจัดระเบียบทางสังคมหรือการควบคุมทางสังคมที่เราเรียกว่า social control ก็จะเกิดตามมา เกิดตามมาเพื่ออะไรครับมันก็เป็นสาเหตุ จุดมุ่งหมายของสาเหตุการควบคุมทางสังคมก็คือประโยชน์ความสงบสุข เพราะถ้าไม่ควบคุมทางสังคมไม่มีกฎหมายไม่มีกฎระเบียบไม่มีแบบแผนในการปฏิบัติใครอยากทำอะไรใครอยากจะ อะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองอยากจะแสดงออกมาหรืออยากจะทำออกมา ปัญหามันก็จะเกิดขึ้น เพราะเราชอบสิ่งนี้คนอื่นเขาไม่ชอบสิ่งนั้น ไม่ชอบสิ่งนี้ คนอื่นชอบสิ่งนี้เราไม่ชอบสิ่งนั้นมันก็จะขัดแย้งกันทีนี้ทำยังไงให้เกิดความสงบเรียบร้อย ย้อนกลับมา social control การควบคุมทางสังคมการจัดระเบียบทางสังคมการออกกฎหมายการออกข้อบังคับการออกกฎระเบียบแบบแผนปฏิบัติตั้งแต่พื้นฐานในครอบครัวลูกอย่าทำแบบนี้นะแม่อย่าทำแบบนี้นะพ่ออย่าทำแบบนี้นะ มันมาตั้งแต่ครอบครัวแล้วครับการจัดระเบียบทางสังคม ออกไปสู่โรงเรียน คุณเข้าไปในเซเว่นคุณก็ต้องเข้าแถว ยิ่งในช่วงปัจจุบันอย่างนี้เกิดเขาเรียกอะไร การเว้นระยะห่างคุณเข้าไปในเซเว่นหรือคุณเข้าไปในร้านสะดวกซื้อหรือเข้าไปในตลาดคุณจะเห็นว่ามีการสแกนอุณหภูมิวัดในร่างกาย ตรงนี้มันก็เกิดขึ้นนี่คือการควบคุมทางสังคมครับพื้นๆเลยไม่ทำได้ไหมไม่ทำได้แต่สังคมเขา ถ้าเรียกภาษาพระพุทธศาสนาเขาก็จะบอกว่าโลกวัชชะโลกตีเตียน คนอื่นเขาก็จะตีเตียนคนอื่นเขาก็จะเขาไม่อาจจะว่าเราต่อหน้าให้ได้ยินเขาอาจจะไปคุยลับหลังไป นะครับ ทีนี้เรามาดูสาเหตุที่ต้องจัดระเบียบทางสังคมเพื่ออะไรเกิดความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ติดต่อไปในความเรียบร้อย ป้องกันการขัดแย้ง ให้สังคมเกิดความสงบสุข นี่ครับคือสาเหตุที่ต้อง มีกฎหมายมีการจัดระเบียบทางสังคม องค์ประกอบของการจัดระเบียบทางสังคม เมื่อ ระเบียบแบบแผนข้อวัดปฏิบัติต่างๆจะเกิดขึ้นมาได้ ต้องอาศัย องค์ประกอบเหล่านี้ มาแล้วครับข้อแรกบรรทัดฐานทางสังคมคลิปนี้แหละเราจะพูดถึงบรรทัดฐานทางสังคมว่ามันคืออะไรกันแน่บรรทัดฐานทางสังคมการจะออกกฎหมายการจะตั้งสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งการควบคุมทางสังคมทำไมถึงต้องมี บรรทัดฐานทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้อง2สถานภาพบทบาท เป็นองค์ประกอบในการ จัดระเบียบทางสังคม 3ค่านิยม 4การขัดเกลาทางสังคมสุดท้ายการควบคุม 1 2 3 4 เสร็จแล้วปุ๊บก็มาควบคุม ดูข้อ 1 2 3 4 เสร็จแล้วปุ๊บมาควบคุม มาในใช้ในการออกกฎหมาย ในข้อปฏิบัติ เพื่อประโยชน์สูงสุดในการ กำหนดทิศทางทางสังคมไปด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูสไลด์ต่อไปข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ บรรทัดฐานทางสังคม บรรทัดฐานทางสังคมที่เราเกริ่นมาแล้วหลายต่อหลายคลิปทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะอะไรคือบรรทัดฐานทางสังคมเขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึงมาตรฐานที่คนส่วนใหญ่ยึดถือ เป็นแนวทางปฏิบัติไปในทางเดียวกันตรงนี้เขาพูดถึงกฎระเบียบแบบแผนปฏิบัติ มาตรฐานนักเรียนครับ ที่คนส่วนใหญ่ไอ้คำว่ามาตรฐานที่คนส่วนใหญ่ยึดถือเขาหมายถึงอะไร หมายถึงคือมันไม่ขัดแย้ง มันไม่เกิดข้อ รู้สึกอะไรขุ่นมัวในใจ ก็ต้องมาดูบรรทัดฐานทางสังคมที่ปฏิบัติไปทิศทางเดียวกัน และไอ้มาตรฐานตรงนั้นเขาดูตรงไหน เขาดูตรง1วิถีประชา2กฎศีลธรรม3กฎหมาย3อย่างนี้นี่แหละครับที่เรียกว่าบรรทัดฐานทางสังคม ซึ่งมันเป็น มาตรฐาน ที่คนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นๆยึดถือปฏิบัติไอ้มาตรฐาน3อย่างนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งเขาพูดถึงอะไรครับวิถีประชา ศีลธรรม กฎหมายทีนี้มาดู วิถีประชาหรือวิถีชาวบ้านเขาพูดถึงอะไรครับแนวการปฏิบัติของบุคคลในสังคมนั้นๆที่ยอมรับ เห็นไหม ทำแล้วสังคมไม่ต่อว่า และปฏิบัติจนเกิดความเคยชินมันถึงใช้คำว่าวิถีชาวบ้าน ทำเป็นกิจวัตรประจำวันไม่เกิดความเก้อเขินคือตื่นมาทุบคุณทำกิจวัตรประจำวันทำนู่นทำนี่จนเป็น ปกติ เขาเรียกว่าวิถีประชา การจะออกกฎหมายหรือการจะควบคุมทางสังคมก็ต้องมาดูว่าวิถีชาวบ้านในชุมชนนั้นๆเขาเป็นอย่างไรเขาปฏิบัติอย่างไรเขามีแนวความคิดอย่างไรเขามีค่านิยมอย่างไร ก็ต้องดูข้อที่1 2ดูจารีตขนบธรรมเนียมพวกนี้เขาเรียกว่ากฎศีลธรรม ชุมชนนะเป็นชุมชนพุทธชุมชนพุทธไหมเป็นชุมชนคริสต์ไหมเป็นชุมชนอิสลามไหม หรือนับถือ หลากศาสนาก็ต้องไปดูระเบียบแบบแผนของสมาชิกในสังคมว่าเขาปฏิบัติอย่างไร แต่นักเรียนครับกฎศีลธรรมตรงนี้ ในกรณีที่นายกนายขนายคทำ ผิดกฎหมายหรือล่วงละเมิดกฎหมาย กฎศีลธรรมโอเคมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว แต่กฎศีลธรรมตัวนี้มันจะเคร่งครัดหน่อย ซึ่งจะมีลักษณะสำคัญมากกว่าวิถีประชาเพราะเอาความเชื่อ ตามหลักศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องในจิตใจ หากฝ่าฝืน หากทำผิดลงไปจะเกิดอะไรเกิดขึ้นสังคมรุมประณาม ตัวนี้กฎศีลธรรมจะเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะอธิบายแถลงไขต่อไปในสไลด์หน้านะครับ อย่างที่นี้ยกตัวอย่างชุมชนชาวพุทธ วิถีประชาหรือแนวทางปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของชาวบ้าน ชาวพุทธตื่นมาทำอะไรครับ ตักบาตรอย่างนี้เป็นต้น เป็นปฏิบัติโทษทีเป็นปกติ จนเกิดความเคยชิน เป็นภาพที่ชินตานั่นเอง หาเช้า ตื่นมาปุ๊บทำไร่ทำนาทำสวนออกนู่นออกนี่ ไปตลาดขายของเป็นกิจวัตรเป็นวิถีประชาปฏิบัติจนเกิดความเคยชิน ทีนี้มาดูว่ากฎศีลธรรมคืออะไร ทำไมถึงเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำแล้วไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดศีลธรรม เรากำลังพูดถึงบรรทัดฐานทางสังคมข้อที่2นะครับทวนให้นักเรียนเผื่อเดี๋ยวจะลืมประเด็นว่าเรากำลังพูดถึงอะไร อย่างตรงนี้ในภาพนักเรียนเนี่ยถามว่าห้ามผู้หญิงขึ้นนั่งอะไร นักเรียนก็จะตอบว่าขึ้นนั่งอาสนะถ้าถามว่าอาสนะผู้หญิงขึ้นนั่งผิดกฎหมายไหมครับ มันไม่ผิดกฎหมายแต่ถามว่าเหมาะสมไหม นั่นคำตอบก็คือไม่เหมาะสมมันก็จะเป็นผิดศีลธรรม นั่นเอง ผิดข้อปฏิบัติแนวคิดพื้นฐานทางด้านจิตใจ มันไม่ได้ผิดกฎหมายตำรวจไม่จับนะครับขึ้นนั่งอาสนะเนี่ย ไปซื้ออาสนะมาจากร้านถวายสังจากร้านสังฆทานจากร้านสังฆภัณฑ์ ซื้อมาไว้ที่บ้านมานั่งถามว่าได้ไหมมันได้ แต่ถามว่ามันผิดกฎหมายไหมมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ถามว่าเหมาะสมไหมมันก็ไม่ได้เหมาะสมโซฟาที่นั่งเก้าอี้มีทั้งเยอะแยะทำไมไม่ซื้อมานั่งไปซื้ออาสนะมานั่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างนี้เขาบอกขอโทษทำผิดประเพณีขีดเส้นผิดประเพณี ประกาศแต่งวิวา ยืนยันพลาดไปแล้วขอโทษผิดประเพณี เห็นไหมครับ เรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคน แต่กรณีอย่างนี้ ต่อให้ไม่ใช่ดาราไม่ใช่นู่นไม่ใช่นี่แต่เมื่อมันพลาดพลั้งไปแล้วปุ๊บเขาเรียกว่าอะไรนะผิดผี ก็ต้องมีการขอขมาลาโทษเป็นการผิดธรรมเนียมเป็นการผิดประเพณี สังคมเขาก็ต่อว่าสังคมเขาก็รุมประณาม เพราะในเรื่องของศีลธรรมอย่างชาวพุทธเราก็จะว่าศีลข้อที่3ห้ามมันไม่ใช่ว่าในเรื่องของผิดลูกผิดเมียอย่างเดียว แต่ในเรื่องของการที่ยังไม่พร้อมสถานภาพวุฒิภาวะ หลายๆอย่างในการที่จะเกิดครอบครัวขึ้นมาตรงนี้ก็ มาเกี่ยวข้อง นะครับ เห็นใจพลาดไปแล้วควรให้อภัยเจ้าตัวยอมรับผิดพร้อมกล่าวขอโทษสังคมเริ่มเห็นใจลูกผู้ชายกล้ารับผิด ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้นักเรียนก็ดูในภาพเอาแล้วกัน แต่ทีนี้พอทำออกมาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็เป็นปัญหาตามมา ปัญหานั้นก็คือเรากำลังพูดถึงบรรทัดฐานสังคมทางสังคม นั่นเองอ่ะ อ่านไป อย่างในภาพนักเรียนจะเห็นอ่ะแค่นี้ขึ้นตัวหนังสือก็เห็นว่าทำแท้ง เหมาะสมไหมควรไหม ตอนนี้กฎหมายทำแท้งออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องไปศึกษาว่ากี่เดือน ตั้งครรภ์กี่เดือนถึงจะสามารถทำแท้งได้ และกระบวนการทำแท้งไอ้นั่นมันเป็นปลายเหตุปัญหาแล้วต้องไปดูว่าปัญหา การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรวัยไหนควรมีเพศสัมพันธ์ เมื่อมีเพศสัมพันธ์การป้องกันควรทำอย่างไร เมื่อพลาดขึ้นมาปุ๊บ ทางบ้านยอมรับได้ไหมสังคมข้างบ้านยอมรับได้ไหมโอเคเราไม่ได้แคร์ข้างบ้านแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องพูด เพราะเราอยู่ในสังคมไงครับ กฎศีลธรรมตรงนี้มันก็จะเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างในภาพอย่างนี้หลายปีก่อนอาจจะรับไม่ได้แต่ในทุกวันนี้ความหลากหลายทางเพศก็เข้ามา แต่ก่อนนี้กฎศีลธรรมก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องในภาพอย่างนี้ มากับคนมาควบคุมกลุ่มคนเหล่านี้ แต่ภาพเหล่านี้เกิดขึ้นโทษที กฎหมายเปิดกว้างสังคมเปิดกว้างความหลากหลายทางเพศเปิดกว้าง กฎศีลธรรมก็อาจจะเบาบางลงไปในส่วนของตรงนี้แต่ถามว่ายัง 100% ไหมก็อาจจะตอบได้ไม่ชัดสำหรับกลุ่มบางสังคมเท่านั้น นะครับ เมื่อทำผิดเสร็จแล้วอย่างในภาพนี้สังคมอาจจะลงโทษประนามเขาเรียกว่าอะไรล่ะประชาทัณฑ์ ไปทำผิดมาก็กฎหมายเข้าไปควบคุมอาจจะล่าช้า สังคมทนไม่ไหวก็เกิดการประชาทัณฑ์เข้าไป ไทยเราเขาเรียกอะไรไทยมุงกับประชาทัณฑ์มันคนละอย่างกันไทยมุงก็คือไปดูเฉยๆแต่ประชาทัณฑ์ก็คือการที่ประชาชนร่วม ก็ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าลืมปิดเสียง ทีนี้เรามาต่ออย่างการลุมประชาทัณฑ์ที่มีกฎศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นในเรื่องของคดีข่มขืน นะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ในสังคมก็ยอมรับไม่ได้ทุกสังคมนี่แหละ ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องแต่พอไปดูการทำแผนประกอบการเสร็จแล้วปุ๊บ คนที่เข้าไปก็เกิดอารมณ์ร่วม ก็เกิดเหตุการณ์ ประชาทัณฑ์เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูบรรทัดฐานข้อที่3ก็คือกฎหมาย ข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษรตัวนี้ก็เข้ามาควบคุมความประพฤติของคนในสังคมเพื่อให้เกิดกระบวนการยุติธรรมที่กำหนดเอาไว้นะครับ2สถานภาพ สถานภาพเป็นตัวกำหนดในการควบคุมทางสังคม เขาพูดถึงตำแหน่งที่ได้รับสมาชิกของสังคมหรือฐานะทางสังคมที่สังคมกำหนดเอาไว้ เช่นสมาชิกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็เป็นคนไทย สมาชิกที่เกิดในประเทศจีนก็เป็นคนจีนเด็กชายเด็กหญิงครูนักเรียนพ่อแม่ ตำรวจ พยาบาลอันนั้นก็หลากหลายออกไปแต่ทีนี้สถานภาพเขาพูดถึง แบ่งออกเป็น2ประเภทนักเรียนครับดูตัวนี้นะครับ1สถานภาพสถานภาพที่ติดตัวมาโดยสังคม เป็นผู้กำหนดให้เพศชายเพศหญิง อายุเชื้อชาติเครือญาติพวกนี้สถานภาพที่ได้มาโดยความสามารถ ครู หมอ แพทย์ตำรวจทนายความเป็นต้นตัวนี้ได้มาจากความสามารถ ก็แล้วแต่ความสามารถคนอื่นๆเขาจะทำอะไรก็เป็นตัวกำหนดออกมา ครับ บทบาท หมายถึงอะไรครับหมายถึงการปฏิบัติตามหน้าที่ อันนี้ย่อมาให้แล้ว บทบาทหมายถึงการปฏิบัติตามหน้าที่และการแสดงพฤติกรรมตามสถานภาพ Panyakorn สถานภาพเป็นอะไรครับ เป็นคุณครู บทบาทของครู Panyakorn คืออะไรครับสอนหนังสือ สถานภาพ ตำรวจ Panyakorn เป็นอะไรครับ เป็นตำรวจ บทบาทของ ตำรวจ Panyakorn ทำอะไรครับจับผู้ร้ายดำเนินกระบวนการยุติธรรมขั้นพื้นฐาน นี่คือข้อบทบาท แสดงบทบาทตามสถานภาพที่กำหนดขึ้น ค่านิยม จะควบคุมสมาชิกในสังคมจะออกกฎหมายได้ต้องมาดูค่านิยม ของคนในสังคม ตรงนี้เขาพูดถึงสิ่งที่สังคมส่วนใหญ่ยอมรับและเห็นว่ามีคุณค่า ไม่ใช่ว่าค่านิยมส่วนใหญ่ตัวเองชอบอย่างนั้นชอบอย่างนี้ออกมาปลดเสร็จแล้วปุ๊บอยากจะเอามาเป็นตัวกำหนด ในการควบคุมสมาชิกทางสังคมมันก็ไม่ได้นะครับ ขีดเส้นตรงนี้หน่อย เห็นว่ามีคุณค่า มันจึงออกมาเป็นตัวควบคุมทางสังคม เป็นตัวกำหนดเป็นมาตรฐานที่คนส่วนใหญ่เขายอมรับ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สังคมยอมรับ เห็นไหมขีดเส้นอันที่สองแล้ว หรือเราจะเรียกว่ากระแสทางสังคม กระแสทางสังคมมันแค่ประเดี๋ยวประดาวครับ แค่ประเดี๋ยวประดาว แต่ ค่านิยมตัวนี้ต้องพูดถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยอมรับและเห็นว่ามีคุณค่า กระแสทางสังคมเขาพูดถึงค่านิยม มันแบ่งออกเป็นสองอย่าง ส่วนบุคคลและค่านิยมทางสังคม ทางสังคมก็คือกระแสทางสังคมนั่นแหละครับ แต่ถ้าค่านิยมส่วนบุคคลเขาพูดถึงอะไร เขาพูดถึงไลฟ์สไตล์ เรียกภาษาไทยเรียกว่ารสนิยม รสนิยมนั่นเอง อย่างนี้ถามว่าเป็นกระแสสังคมหรือรสนิยมครับ อย่างในภาพอย่างเงี้ยอย่างในภาพอย่างนี้เป็นกระแสสังคมหรือรสนิยมครับ จะบอกว่าเป็นกระแสสังคมไม่ใช่นะครับ ย้อนกลับไปกระแสสังคมคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยอมรับและเห็นว่ามีคุณค่า อย่างเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์รสนิยมส่วนบุคคลไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีคุณค่านะครับ ไม่ได้บอกว่าการกระทำการแต่งกายแบบนี้ไม่มีคุณค่า แต่มันเป็นรสนิยม แต่ถามว่าคนส่วนใหญ่เขาจะทำอย่างนี้ไหมเขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ทำแม้แต่อย่างเงี้ย มันก็เป็นกระแสทางสังคมของกลุ่มคนเท่านั้น คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำประชากรส่วนใหญ่ในสังคมนั้นเขาไม่ได้ทำมันเป็นกลุ่มคนเป็นกระแสทางสังคม ไม่ใช่รสนิยม ส่วนบุคคล นะครับ ฉะนั้นการออกกฎระเบียบก็ต้องมาดู ที่คนส่วนใหญ่เขายอมรับนับถือที่เราเรียกว่าค่านิยมของสังคม สุดท้ายการขัดเกลาทางสังคม อะไรจะเป็นตัวขัดเกลาทางสังคม เดี๋ยวเราจะพูดถึง ความหมาย การปลูกฝังระเบียบวินัยมุ่งหวังให้รู้จักบทบาท เพื่อให้สมาชิกอยู่ร่วมกับคนอื่นได้โดยปกติสุข อยู่เฉยๆนะ อยู่นิ่งๆนะ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คุณต้องดูด้วยไอ้คำว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งนะ คุณชอบฟังเพลงดัง คุณก็ต้องดูว่าชาวบ้านเขาชอบกับคุณไหม มันไม่ใช่กระแสสังคม มันเป็นรสนิยมส่วนบุคคล คุณชอบบึ้นรถแม่นนั้นนั้นนั้นอย่างเงี้ย ท่อดัง คนหนึ่งเขาไม่ชอบ คุณชอบส่วนบุคคล คุณก็ต้องดูด้วย เพื่อให้สังคมอยู่ด้วยความปกติสุขตามบรรทัดฐานที่กำหนดไว้ ย้อนกลับไปบรรทัดฐานคืออะไรครับ วิถีการปฏิบัติ จนเกิดความเคยชิน ถ้าเป็นพุทธก็วิถีชาวพุทธ วิถีชาวคริสต์ วิถีชาวอิสลามเป็นต้น 2. จารีตประเพณีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม จนออกมาเป็นกฎหมายข้อที่3นั่นเอง ทีนี้ ก็เอามาเป็นขัดเกลาทางสังคม และกระบวนการไหน จะใช้ในการขัดเกลาทางสังคมสถาบันไหนจะเข้ามาเกี่ยวข้องนักเรียนนึกออกไหมครับ นั่นก็คือสถาบันครอบครัวขัดเกลาเบื้องต้น ต่อมาเป็นสถาบันใดครับสถาบันการศึกษา ขัดเกลา ต่อมาเป็นสถาบันใดครับยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นก็คือสถาบัน ศาสนา ไปจนกระทั่งปลูกฝังการจัดระเบียบทางสังคมเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาเรียกว่าสถาบันการเมืองการปกครองนั่นเอง ต่อมาสุดท้ายข้อที่5การควบคุมทางสังคม เป็นกระบวนการทางสังคมที่จัดระเบียบพฤติกรรมของมนุษย์ สมาชิกในสังคมให้สอดคล้องกับ เป้าหมายที่ตั้งไว้ และคุณตั้งเป้าหมายอะไร ย้อนกลับไปดูข้อที่3ค่านิยมไงครับ ค่านิยมคือการตั้งเป้าหมายประชากรจะไปอย่างไรประชากรจะอยู่ดีมีสุขหรือประชากรจะมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์อย่างไรก็ต้องไปดูค่านิยมทุกประเทศมีค่านิยมหมดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยมีค่านิยม จะมาบอกว่าเอ้ยค่านิยม12ประการเป็นของคนนั้นคนนี้ไม่ใช่นั่นคือแผนยุทธศาสตร์เป้าหมายที่ประเทศชาติทุกประเทศจะต้องตั้งไว้ ในการควบคุม ก็ออกมาเป็นกฎหมายโดยผ่านกระบวนการค่านิยมนั่นเอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงพอ ในเนื้อหาความรู้สาระ ในเรื่องของการจัดระเบียบทางสังคมเช่นเดิมครับนักเรียนคนใดที่มีความสนใจ ที่อยากจะ ฟังคลิปแล้วมันยังไม่กระจ่างมากก็สามารถสอบถามได้ทุกช่องทาง สำหรับความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับการจัดระเบียบทางสังคมก็คงพอแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ